ทางรายการนะคะขอแสดงความเสียใจต่อคิมเบอร์รี่ด้วยค่ะที่สูญเสียคุณพ่อ Dr. Hans โยอาคิมฟรีดาลิชโวเทมันชาวเยอรมันวัยหกสิบแปดวัยหกสิบเอ็ดปีค่ะท่านก็เสียชีวิตด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดหลังเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเนื่องจากก่อนหน้านั้นมีอาการเส้นเลือดใหญ่ที่หัวใจแตกโดยเมื่อวานนี้มีการสวดพระอภิธรรมที่วัดพระศรีมหา วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนซึ่งครอบครัวของหมากปรินเป็นเจ้าภาพมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะคะไปร่วมแสดงความเสียใจกันมากมายอาทิแอนทองประสมยายาอุรัสยาแต้วณฐพรโบเบญจวรรณบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า พิธีศพของคุณพ่อฮันส์นะคะจะทำพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลาเจ็ดวันที่ศาลาสามวัดพระศรีมหาธาตุวรมหา วรมหาวิหารบางเขนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จะชาปนกิจศพในวันที่สามธันวาคมเวลาสี่โมงเย็นค่ะและวันนี้นะคะทางช่องสามเป็นเจ้าภาพ